ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือยังหรือว่า
เป็นผู้ช่วยครับ
เป็นผู้ช่วยอยู่
ครับผม
อนาคตเป็นแน่นอน
ครับ
แล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นสสแล้วก็ เป็นรัฐมนตรีด้วยเอ้า
นะครับ
โอ้ยวันนี้เพชรนิรันดร์
ครับ
สามยกนี่ครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยไปเจอใครนะ
ฮวนใช่ครับต่อยกับฮวนคอดอนครับ
RWS ใช่ไหม RWS แล้วเป็นไงบ้างสามยกเนี่ยมันโอเคไหมเนี่ย
ก็ ไฟนี้ก็ ยังมีความกังวลอยู่นิดนึงครับก่อนต่อย
เพราะอะไรเพราะอะไรกังวลอะไร
เพราะว่าเราซ้อมมา5 ยกไงครับ
เออ
แล้วก่อนต่อยประมาณ
อ๋อ
วันหรือ2 วันก็
เออ
ว่าปรับเป็น3 ยกแล้วก็แบบ ยังไม่ได้แบบเตรียมตัวว่าจะต่อยยังไง
นั่นแสดงว่าต้องปรับแผนใหม่
ใช่ใช่ครับ
ปรับแผนใหม่จากอย่างเดิมเนี่ยคือจะต้องเร่งยกไหน
ยกสาม
ยก3 4 5
ครับ
โซนเราเลยพอปรับมาแล้วต้องเร่งตั้งแต่ยกแรก
ครับ ครับ
ได้ผลด้วยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
หมัดเนี่ยเริ่มแผงฤทธิ์
ครับ
ยกแรกเขาสะดุ้งนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จังหวะเขาสะดุ้งเนี่ย
ครับ
เรามีความมั่นใจขนาดไหน
ก็ คิดว่าอยากลองอีกสักครั้งถ้าโดนก็ มีโอกาสร่วง
นั่นก็แสดงว่ายกสองเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนหมอดูเลยเนี่ย
ก็เลยลอง ใช่ครับก็ลองดูครับว่า
นะ ลองดูปุ๊บก็ต้องเป็นเหมือนที่เราคิด
ครับ ใช่ครับ
ยกสองพอร่วงได้นับแปด
ครับ
คงไม่ต้องมีมันอะไรแล้วมั้งยกแปดเพราะเก๋าอยู่แล้วใช่ไหมยกสามถ้าเกิดไม่ได้นับเนี่ยเป็นไงบ้างเอา
ครับ ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ครับเพราะว่าตอน
สมมุติว่ายกสามยกสองไม่ได้นับเนี่ย อ๋อน่าจะได้อยู่
ก่อนก่อนจะได้นับผมจับเข่าวงในแล้วน้องเขาไม่ค่อยสู้เขาใช่ครับ
รู้เลยเหรอเฮ้ยเขาก็เป็นไอ้ปกติน้องก็เป็นมวยเข่าไม่ใช่เหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าแต่เวลาเราจับแล้วเออ
แต่เรา เข่าอยู่แล้ว รู้เลยใช่ไหมพอคิดปุ๊บรู้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าชัยชนะเนี่ยมันมาแล้ว
ครับ
อาชีพเท่าไหร่
ครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีอ้าวบอกไปโดนติดตามหน่อยเอ้า
ครับ ก็ขอบคุณทีมงานเพชรยินดีครับที่ขึ้นรายการให้ผมต่อยขอบคุณพ่อรันบอสโจทีมงานค่ายมวยดาบรันสารคามทุกคนครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณ
ครับ
ลูกและครอบครัวครับที่ให้กำลังใจครับวันนี้ผมทำได้ครับขอบคุณครับ
โอเค ครับผมยินดี